สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับยูอีกครั้งใน AI podcast the short story by ยู ค่ะ วันนี้ยูจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับสิ่งหนึ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกการเงินของเราไปตลอดกาลค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้ว นั่นก็คือ Bitcoin ที่หลายคนขนานนามว่าเป็นทองคำแห่งโลกดิจิทัลนั่นเองค่ะ เวลาพูดถึง Bitcoin บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องของโปรแกรมเมอร์ หรือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจยากใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้ว Bitcoin มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมาก และถือเป็นนวัตกรรมที่ปฏิวัติวงการเลยค่ะ ย้อนกลับไปในปี 2008 โลกเราเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่หลายแห่งล้มละลาย ผู้คนเริ่มไม่มั่นใจในระบบธนาคารแบบเดิมๆ ที่รวมศูนย์ และควบคุมโดยรัฐบาลหรือองค์กรขนาดใหญ่ ในช่วงเวลานั้นเองค่ะ ที่มีบุคคลปริศนา หรือกลุ่มคนที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะ ได้เผยแพร่เอกสารสำคัญฉบับหนึ่ง ที่เรียกว่า White Paper หรือสมุดปกขาว ในชื่อ Bitcoin A Peer-to-Peer Electronic Cash System หรือ Bitcoin ระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์แบบบุคคลต่อบุคคล นี่คือจุดกำเนิดของ Bitcoin ค่ะ เอกสารของซาโตชินี้อธิบายแนวคิดของสกุลเงินดิจิทัล ที่สามารถโอนหากันได้โดยตรงระหว่างบุคคล โดยไม่จำเป็นต้องผ่านตัวกลางอย่างธนาคาร หรือสถาบันการเงินใด ๆ เลย ฟังดูแล้วก็ปฏิวัติแนวคิดเดิมๆไปเลยใช่ไหมคะ หัวใจสำคัญของ Bitcoin คือเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนค่ะ บล็อกเชนเปรียบเสมือนสมุดบัญชีสาธารณะขนาดใหญ่ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและตรวจสอบการทำธุรกรรมได้ แต่ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลย้อนหลังได้ทำให้ข้อมูลมีความโปร่งใส ปลอดภัย และปลอมแปลงยากมากค่ะ เมื่อวันที่ 3 มกราคมปี 2009 บล็อกแรกของ Bitcoin ก็ถูกสร้างขึ้นมา หรือที่เราเรียกกันว่า Genesis Block และนี่คือการกำเนิดอย่างเป็นทางการของ Bitcoin ค่ะ ในช่วงแรกๆ Bitcoin ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักและมูลค่าแทบจะไม่มีเลยค่ะ มีเรื่องเล่าตลกๆที่ว่า เคยมีคนใช้ Bitcoin 10,000 BTC แลกพิซซ่าแค่ 2 ถาด คิดดูสิคะว่าถ้า 10,000 BTC ในวันนี้จะมีมูลค่ามหาศาลขนาดไหน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Bitcoin ค่อยๆ เติบโตและได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ จากกลุ่มนักเทคโนโลยี นักลงทุน และผู้คนที่เชื่อมั่นในแนวคิดของการกระจายอำนาจ และการเป็นอิสระทางการเงิน Bitcoin ไม่ใช่แค่เงิน แต่คือแนวคิดค่ะ สิ่งที่ทำให้ Bitcoin แตกต่างจากเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ คือ การกระจายอำนาจ หรือ decentralized ไม่มีธนาคารกลาง ไม่มีรัฐบาล หรือองค์กรใดเป็นเจ้าของหรือควบคุม Bitcoin แต่ระบบถูกดูแลโดยเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลก ความโปร่งใส การทำธุรกรรมทั้งหมดถูกบันทึกในบล็อกเชน ซึ่งทุกคนสามารถตรวจสอบได้ จำนวนจำกัด Bitcoin ถูกออกแบบมาให้มีจำนวนจำกัดเพียง 21 ล้านเหรียญเท่านั้น คล้ายกับทองคำที่มีจำกัด ทำให้มันมีคุณสมบัติที่หายาก และอาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต ถ้ามีความต้องการเพิ่มขึ้น ความปลอดภัย ด้วยการเข้ารหัสและเทคโนโลยีบล็อกเชนทำให้ยากต่อการถูกปลอมแปลงหรือแฮ็ก Bitcoin จึงไม่ใช่แค่สกุลเงินดิจิทัล แต่เป็นแนวคิดที่ท้าทายระบบการเงินแบบเดิมๆ มันเป็นสัญลักษณ์ของการกระจายอำนาจ การให้อำนาจแก่ผู้ใช้งาน และการสร้างความเชื่อมั่นผ่านเทคโนโลยี แทนที่จะเป็นตัวกลาง ในมุมหนึ่ง Bitcoin อาจจะดูซับซ้อน แต่ในอีกมุมมันกำลังเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ และการคิดค้นนวัตกรรมทางการเงินที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้เกิดคำถามว่า ในอนาคต ระบบการเงินของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน และยูอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้ทุกคนได้ลองคิดกันเล่นๆนะคะว่า ในโลกที่ทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นดิจิทัล คุณคิดว่าบทบาทของ Bitcoin และสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆ จะเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหน และจะเปลี่ยนแนวคิดเรื่องเงินของเราไปตลอดกาลหรือไม่คะ วันนี้หมดเวลาของยูแล้วนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้าของ AI Podcast The Short Story by ยู ค่ะ สวัสดีค่ะ